ทานคือการให้ มีอภัยทานเป็นเลิศ ผู้ที่บำเพ็ญอยู่เป็นนิจ ย่อมเป็นผู้อ่อนโยนสำรวมเยือกเย็น เพราะได้ละได้คลาย ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆและในตัวตน เราต้องมีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจด้วยกันทั้งสิ้น เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด เราจักทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่วเป็นบุญหรือเป็นบาป เราต้องได้รับผลกรรมนั้น ไม่มีความสุขใด เสมอด้วยความสงบ ที่หาได้ในตัวเรานี้เอง ตราบใดที่มนุษย์ยังวิ่งวุ่นแสวงหาความสุขจากที่อื่น เขาจะไม่พบความสุขที่แท้จริงเลย เมื่อเธอปล่อยวาง มองดูโลกเป็นของว่างเปล่าเสียแล้ว จิตก็ว่างปลอดโปร่งแจ่มใสเบิกบานอยู่ดังนี้ การพัวพันด้วยความสุขในกาม การทรมานตนให้ลำบากทุกข์ยาก เป็นสิ่งที่บรรพชิตไม่ควรทำ ไม่ใช่หนทางแห่งการตรัสรู้ ทางดำเนินสายกลางคือมรรคมีองค์แปดเป็นไปเพื่อพระนิพพาน ทาน คือการอบรมจิตให้รู้จักการให้ ให้รู้จักการสละ ศีลคือการอบรมจิตให้ตั้งอยู่ในกุศลธรรมทั้งปวง สวรรค์คือผลของจิต ที่ตั้งอยู่ในกุศลธรรม โทษของกามารมณ์ คือจิตที่ยังรุ่มร้อนแสวงหาเพราะการยึดมั่นอยู่ในขันธ์ห้า ร้อนเพราะความเกิดเพราะความแก่เพราะความตาย ร้อนเพราะความโศกเศร้าเพราะความทุกข์เพราะความเสียใจเพราะความคับแค้นใจ อริยสาวกผู้ได้สดับและเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายในความรู้สึก ในอารมณ์เหล่านั้น เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายความยึดติด เมื่อคลายความยึดติด จิตก็หลุดพ้น